มีหลายหลายคนถามจอไวาจอยเมือ่อใดจ้าสิกลับบ้านจะมาอยู่ในเมืองต้นแท่จำประยักอันกลับบานบอจะบุดถอดตัวซัดเหลียงจะบอจะประยักอ่ากลับไปให้คลิปแล้วบอจะบระหยักถ่ายคลิปบอพวกใคอยากให้คลิปอยู่บ้านจาแล้วอยากให้คลิปจาหาอยู่หากหินฮ็ดทลิปจะให้อาหารสัตว์เลี้ยงนู่นนี่นั่นก็คือมื้อนี้ก็คือแบบว่าได้มีโอกาสกลับมาหน้ามาเอามาเพื่อนแล้วทุกคนก็เลยต้องมาถ่ายคลิปให้ทุกคนบึงเพราะว่าอันมาฮอดหน้ามือแหลกเขาก็ต้องมาให้อาหารสัตว์เลี้ยง อันมุนีจ้าก็คือจะมาถ่ายคลิปอันให้อาหารสัตว์เลี้ยงมือแหลกที่มาหอดหนายทุกคนเบ่งเด้อว่าเป็นจังได๋กับเกี่ยมแบบชมคลิปเต็มคลิปยาวกันเลยเด้อทุกคนว่าใจจังแดไปเบวงกันเลย สวัสดีทุกคนมึงจักก็คือจะมาให้อาหารสัตว์เลี้ยงตอนแรกให้ทุกคนเบิ่งเดอหลังจากครับจากนครหลวงมาแล้วก็คือมานาเลยวันที่นอนเือนเดอลับจากนครหลวงมาก็คือมาฮอดบ้านวันที่นอนบ้านมานอนนาอย่างเดียวเลยเพราะว่าอยู่นามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่เือนบ่คอยมีสัญญาณเลยเพราะสนั้นกันเลยต้องมานอนอยู่นาด้ยทุกคนเพราะว่าอยู่นามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพอมันอยู่ไกลกับลักสัาณเพราะสนับกันเลยมานอนอยู่นาหลายคนก็ถามว่าจะมาบิดทอดบ้านบ่จะมาอยู่ในเมืองโดนแทก็คือ โคิดถอดบาทเลยนะทุกคนคิดถอดสำหรับการถ่ายคลิปโน่นนี้นานเพราะว่าตอนจอยไปอยู่ในเมืองอ่ะบุค่อยได้ถ่ายคลิปอีกอย่างเลยเพราะว่าแบบมันบุน๊นถิ่นเออบัน,บนเกิดเมืองนอนของเฮาเหมือนกันเลยแบบว่าบ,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 บุหูสิถ่ายอีหย่างให้เบิ่ง ถามว่าอยู่ในมูเอ่อถ้าถามว่าอยู่ในเมืองหมวนบอสําหรับจอยก็คือถ้ามือใดเขามีเงินนี่คือว่าหมวนให้ยังพอไปเลาะเที่ยวนู่นนี่นั่นได้แต่พอมือไหเขาบ่มีเงินนี่คือภาษาอยู่เลยแต่ว่ายุบานเฮานี่ก็คือส่วนใหญ่บุคอยได้ใส่เงินหรอกแต่ว่าด้นด้นกันใสนน่เช่นนึงแต่ว่ายุบานเฮาก็ค่อนข้างอยากอีกหลายอย่างที่เฮาแบบบ่มีบอลหาเหงินนั่นแหละทุกคนทุกอย่างก็ต้องแบบว่าหลังหลังมันนี่เพราะว่าจะอีหย่างก็ต้องใส่เงินงเพราะว่าเขาจะใส่ไฟฟ้าก็ต้องเสียเงินเป็นเดือนใส่น้ำก็ต้องเสียเงินในทางหมู่บ มาศาสตร์แต่เขาไปเอาสายหนามไปต่อมาปล่อยในมูบ้านเราก็เลยต้องเสียงเงินเป็นเดือนให้กับเออทางมูบ้านเป็นเงินของมูบ้านยังนู่นนี่นั่นนะทุกคนแล้วก็ว่าจะเป็นเออเครื่องใส่ในครัวว่าจะเป็นของกินของใส่นู่นนี่นั่นทุกอย่างก็คือจะต้องสื่อเอาเพราะะนานออกก็เลย แบบต้องในเสี่ยงเงินคือกันเลยว่าจะอยู่บนดอยหรือว่าอยู่แถวนี้เมืองสลดยกะแสเงินคือกันต่างแค่ว่าอยู่วันใดใส่หลายกว่าวัานใดใส่หน่อยกว่าแค่นั้นเองอยู่ในเมืองถึงว่าจะใส่เงินหลายแต่ก็มีวันหาเงินอยู่วันเทาบมมีวันหาเงินแต่ก็ใส่เงินหน่อยคร <c oughs> ับนี่ก็คือเออมันเป็นอยู่ใส่กสออแบบบอยู่บ่ว่าจะอยู่ใส่ทุกคนทุกอย่างทุกที่ทุกวันก็ต้องใส่เงินเป็นเรื่องปกตินั่นแหละแล้วก็คือแบบว่าตอนที่จอดไปอยู่ันในเมือง หลายคนก็คงแบบว่าถามไว้ว่าแหละอยากกับบานบอกก็คือโคอยากกลับเลยทุกคนอยากกลับมาถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ให้คลิปเริิมมีรายได้แล้วหลายคนก็ถามจว่าจอยมีรายได้จาก facebook แล้วบอกก็คือตอนนี้เริ่มมีรายได้แล้วเ้อจาก facebook ก็คือเป็นหากระดามาเพียงแต่สองสามเดือนเองเลยทุกคนช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เขากําลังในเงินจากเอในอากาศแบบนี้เขาก็เลยแบบอยากตั้งใจถ่ายคลิปนะทุกคนแต่ว่ากันยังบ่ค่อยถ่ายคลิปเต็มที่เพราะว่าไปนู่นไปนี่ตลอดก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเต็มที่ จอยได้ยินคำหนึ่งที่ว่าเออหนำึ้นให้หิบตักแต่ว่าแต่ก่อนจอยบ่หู้ความหมายมันตอนสมัยเฮียนแบบความชูฟัสิตที่ว่าําำึ้นให้หิบตักนี่คือเว้แบบาตะลดอว้ากันเกือบทุกมือเลยแต่ว่าฮาบูบอยบูหัวความหมายมันว่าจังไหน่หนขึ้นให้หิบตักจนกระทั่งปี2023จอยเคยไปหาเออน้องนาวินเออ,อยูที่จังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นคนไทยนะเราคลิปเราเป็นแบบเออยูทูบเบอร์ดังของออทางประเทศไทยแล้วเขาถ่ายคลิปแบบ ลราบอกว่าอัน่วมีช่วงหนึ่งเราอันคลิปกําลังปังเราก็ตั้งใจถ่ายคลิปหารายได้จากเออแบบเงินอากาศนี่แหละเราก็ว่าไอ,อนา้นอ้ำขึ้นในหิบตักแบบนี้นะจ้าก,ก็เลยเ,ออเข้าใจคําว่าน้ำขึ้นในหิบตักแล้วพอกลับมาบบานแล้ว คืออยากถ่ายคลิปแบบเต็มที่เลยทุกคนเมืองคือว่าแหละช่วงนี้ช่วงเขากําลังสร้างอะไรใดก็อยากเฮ็ดคือขาจาว่าแหละนํำคือในยิบตักเพราะว่าช่วงนําลดลงอยากตักก็ตักบม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากช่วงนี้อยากถ่ายคลิปไ้ทุกคนเมืงองเพราะฉะนั้นก็คือผู้ใดมักเบิ่งคลิปจาก,ก็อย่าลืมติดต,ตามไว้เด้อเดี๋ยวมื้อใดรอันจจาวางก็สิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆแล้วพบกันในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ขอจบสานีแล้วว่าแล้วก็ไปบาย